สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมากินของกินตามอีโมจิกันเลย ก็คือว่าวันนี้นะคะเราก็มาทำแบบว่า challenge เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย โอเคทุกคนสิ่งแรกที่นาจะหาเจอก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะนี่ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะต้องการก็คือ aluminum foil trays นะคะ
いいねをしてもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。SNS のおかげで幸せの種を得る。SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
แล้วเราก็จะต้องการไข่ไก่2ฟองนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราเอาแก้วน้ำมานะคะ แล้วก็เอานมมานะคะ
いいねをしてもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。
เราก็จะเทนมให้ถึง 100 ml
会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。SNS のおかげで幸せの種を得る。SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
นะคะ แล้วเราก็เทนมลงไปในไข่ไก่เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปในไข่ไก่นะคะ สักประมาณ1ช้อนเนาะ
いいねをしてもらうためのおしゃれじゃない。
เราเตรียมพร้อมที่จะเอาไปอบแล้ว
今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
อบประมาณ 15 นาทีนะคะ
一つ二つ選ぶように身にまとった SNS のおかげで幸せの種を得る。 SNS のせいで
นี่ทุกคนน่ากินมาก
言葉のトゲに触れる。
เรามาลองชิมกันเถอะ หู นี่ ต้องเป่าก่อนนะคะทุกคนเพราะมันร้อนมาก ร้อนมากๆทุกคน แต่ว่าอร่อยนะ ยืบอร่อยมากโอ้ร้อน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลากลางคืนแล้วเราจะมากินไอติมนะ ขอแกะก่อน
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
นี่คือเป็นรสโปรดของนาตาชาเลยเป็นช็อกโกแลตนะ
昨日自分らしく
น่ากินมากมาก ลองกินดู
撮ること会うこと日々の
หวานชุ่มฉ่ำบ๊ายบาย
幸せ。